อยากได้บ้านสไตล์ Muji สวยๆ ในราคา 2 ล้านกลางๆ เหมือนหลังนี้ ต้องมีรายได้เท่าไหร่ เตรียมตัวยังไง วันนี้แนนมีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Nan Buyer Guide อีกแล้วเช่นเคยนะคะเพื่อนวันนี้ค่ะแนนอยู่ที่เซนต์เนเจอร์ 15 สันทรายตลาดป่าเหมือดค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแนนจะมาคลายข้อสงสัยนะคะเพื่อนๆที่อยากจะรู้ว่าต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะซื้อบ้านในราคา 2 ล้านกลางๆได้ค่ะก็วันนี้นะแนนจะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรายได้แล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงนะคะเราตามมารับชมด้านในกันเลยค่ะ สำหรับข้อมูลในปี 67 ที่ผ่านมานะคะรายได้ครัวเรือนของคนไทยเราเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 15,000 ไปจนถึง 30,000 บาทค่ะเพื่อนซึ่งก็สอดคล้องนะคะกับอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันนะคะในส่วนของดอกเบี้ยบ้านนะทุกคนและในส่วนของตัวดอกเบี้ยต้นปีเนี่ยนั้นต้องบอกว่าเขาก็มีการอัปเดตปรับลดดอกเบี้ยให้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะซึ่งอันเนี้ยแนนขออุบไว้ก่อนนะคะใครอยากรู้ว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ต้องรับชมให้จบคลิปนะคะและในส่วนของบ้านที่ราคา 2 ล้านกลางๆเนี่ยเราควรที่จะมีรายได้เท่าไหร่นะคะอันนี้แนนต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าคุณที่คิดที่จะแบบมีแพลนที่จะซื้อคนเดียวอะไรงี้เนาะก็รายได้ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 32,000 บาทไปจนถึง 35,000 บาทนะคะและถ้าหากประสงค์ที่จะกู้ร่วมนะคะก็จะเฉลี่ยรายได้ต่อคนนะอยู่ที่คนละ 19,000 บาทค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละธนาคารอีกทีนึงนะคะเพื่อนแอบเกริ่นอีกนิดนึงว่าเรทผ่อนน่ะราคา 2 ล้านกลางๆเชื่อไหมว่าไม่ถึง 10,000 ค่ะเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในหัวข้อถัดไปอีกค่ะเพื่อนว่าและต้องเตรียมตัวยังไงล่ะนะคะถึงจะซื้อบ้านในราคา 2 ล้านกลางๆได้ค่ะ แล้วถ้าจะซื้อบ้านในราคา 2 ล้านกลางๆเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงล่ะนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนเตรียมเงินจองก่อนเลยค่ะ จองบ้านกับ QDHouse จองแค่ 5,000 บาทเองนะคะนี่ <laughs> พูดเล่นนะคะโอเคในส่วนของการเตรียมตัวนะคะทุกคนอันดับแรกเลยนะหลักๆที่สำคัญเลยค่ะทุกคนค่ะก็ในส่วนของมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆเนี่ยนะคะก็ต้องเตรียมในส่วนของเอกสารรายได้ให้ชัดเจนเนาะพวกสลิปเงินเดือนหนังสือรับรอง statement นะคะรวมถึงเอกสารการเสียภาษีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนสำคัญมากๆเลยคือเครดิตบูโรค่ะเราต้องรักษาเครดิตยิ่งชีพเลยนะเพื่อนเพราะว่าถ้าพลาดไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ยทำให้เราชวดโอกาสที่จะซื้อบ้านในปีนี้ได้เลยนะคะหรือนะคะอีกกรณีหนึ่งนะเพื่อนๆใครที่กำลังแบบมองหางานใหม่ไงเฮ้ยเจ๊ที่แบบออฟฟิศฉันนี่นะ toxic สุดๆเลยว่ะอยากเปลี่ยนงานไม่ได้นะคะ <laughs> ใจเย็นๆเนาะเราต้องแบบ positive นะแบบพี่เขาอาจจะแค่อยากจะคุยกับเราเยอะๆก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของประเด็นที่จะเปลี่ยนย้ายงานนะคะควรที่จะเก็บไว้ก่อนนะคะถ้าเรามี plan ที่จะซื้อบ้านแนะนำว่าเราควรที่จะมีสถานที่ทำงานที่มั่นคงแล้วก็อายุงานอย่างน้อยๆเนี่ยต้อง1ปีเลยค่ะเพื่อน มาอัปเดตในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยต้นปี 68 กันนะคะโปรโมชั่นดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารนะคะเรียกได้ว่าเป็นดอกเบี้ยที่คุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับต้นปีนะคะเริ่มต้นเพียง 2.9% เท่านั้นนะคะ rate ผ่อนนะคะเริ่มต้นเพียงล้านละ 3,200 บาทเท่านั้นค่ะซึ่งเพื่อนๆเฮ้ยถ้าเราอยากได้บ้านในราคา2ล้านกลางๆเนี่ยก็ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆแน่เลยค่ะสำหรับดอกเบี้ยในช่วงต้นปีนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะเพื่อนเกณฑ์นะคะหลักเกณฑ์ของธนาคารในปีนี้เนี่ยแนนต้องเกริ่นไว้นิดนึงนะคะเขาจะ strict ในส่วนของเครดิตบูโรนิดนึงนะเพื่อนๆถ้าใครที่กำลังมี plan จะซื้อบ้านกำลังเตรียมตัวเดิน statement นะคะก็ขอให้แบบซีเรียสในการผ่อนชำระอะไรให้ตรงงวดนิดนึงนะคะเนาะและใครที่ติดบูโรอยู่นะคะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะอันดับแรกนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะไปปิดบัญชีก่อนนะคะทิ้งไว้สัก1ปีเนาะก็คือเราอย่าเพิ่งทำเครดิตเสียนะคะก็สามารถที่จะกลับมาทำเรื่องซื้อบ้านได้แล้วค่ะ เรามาสรุปกันเลยนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนที่มองหาบ้านในเชียงใหม่ที่ราคา 2 ล้านกลางๆต้องมีรายได้เท่าไหร่นะคะสรุปกันเลยว่ารายได้นะคะถ้าคนเดียวเนี่ยควรที่จะอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะหรือถ้ากู้ร่วมนะคะจูงมือกันมากู้ร่วมเนี่ยก็ควรที่จะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่คนละ 69,000 บาทค่ะ และในส่วนของดอกเบี้ยช่วงต้นปีนะคะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะเพื่อนๆเริ่มต้นเพียง 2.9 เท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงล้านละ 3,200 บาทค่ะ ไม่ถึงหมื่นกันเลยทีเดียวนั้นเรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหาบ้านในช่วงต้นปีนี้นะคะ ต้องรีบมองหาแล้วเข้ามาปรึกษาเราแล้วค่ะ และแนนก็หวังว่านะคะ เราจะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เพื่อนๆต้องตัดสินใจมาเข้าชมก่อนที่จะซื้อบ้านค่ะ และไม่พูดถึงไม่ได้นะ บ้านของ QDHouse ของเรานะคะ มีบริการหลังการขายนะคะ 1 ปีเต็มด้วยกันค่ะ และรับประกันโครงสร้างบ้านถึง 5 ปีเต็มนะคะ และตอนนี้นะ เรายังมีในส่วนของ QDHouse Made and Material ที่จะขายในส่วนของการบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้านะคะทำความสะอาดนะ คือ service ทุกอย่างเลยค่ะ เปลี่ยนหลอดไฟใดๆนะเพื่อนๆก็คุ้มสุดๆ หรือใครที่กำลังแบบจะก่อสร้างบ้าน ไม่รู้จะปรึกษาที่ไหนดี เราก็มีบริการ d b i l นะคะ พร้อมกับร้านค้าขายวัสดุก่อสร้างอย่าง Material Store ให้กับคุณค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์แบบครบวงจรกันเลยทีเดียวนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ใครที่ต้องการปรึกษาด้านสินเชื่อ หรือว่าอยากจะเข้ามาชมบ้านกับแนนนะคะ โทรหาแนนได้ที่เบอร์ 082-947-1464 ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ QDHouse ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรถ